สวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามทุกท่านนะวันนี้ ซิ่งมอไซค์มาแต่เช้ามากินร้านกาแฟ นะที่ แม่มอนนะเป็นร้านแรกของแม่มอน นะไอพ่อหลวงเนี่ยรู้จักกันดีผมก็มาชอบมานั่งกินตอนเช้าๆนะครับวันนี้ก็ซิ่งมอไซค์ขึ้นมานะครับก็มากินนะครับนี่เอาพวกทีมมอเตอร์ไซค์เรามานะทีมมอเตอร์ไซค์เรา <laughs> โอ้ยนะเอาดูหน้ามันหน่อยไอ้พวกนี้พวกนักซิ่ง นะไอ้แก่ไอ้แก่โอ้โหนี่ คนนี้เก่งมากนี่สุดยอดมีลูกน้อยแล้วไอ้นี่ โอ้โหแข่งมาทั่วประเทศทั่วโลก <laughs> นี่ร้านเมียมันสวยงาม นะ อ่า โอ้กาแฟอย่างอร่อยนะที่นี่คั่วเองทำเองหมดนะครับสุดยอดนะที่มา พี่น้องมาที่ปางขอเอ้ยไม่ใช่อ่าแม่มอนนะขึ้นมาร้านแรกเลยนะสวยมากดูดูวิวผมให้ดูวิว ดูเนี่ยถนนที่ขึ้นมานะเนี่ยเนี่ยผมซิ่งกันขึ้นมาเนี่ยเนี่ยถนนเนี่ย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 นี่ นี่ถนนนี้ขึ้นมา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  แล้วก็มาเลี้ยวตรงนี้เลยนะเห็นร้านกาแฟอยู่เลยชัดเจนนะ นู่นนะวัดเราคุณไม่เห็นอะไรแล้วนะฝั่งนู้นนะ หมอกเยอะ นะนู่นเลยวัดเราคุณเราไม่เห็นอะไรเลยนะครับ เนี่ย ดูสวยนะ สวยมาก วิวตรงนี้ถือว่ากว้างนะสวย ผมชอบมาขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาแป๊บเดียวนะขึ้นมากินกาแฟเสร็จกลับนะ เอาละเดี๋ยวผมจะไป อ่า ดอยช้างต่อนะไปดอยช้างต่อนะกินกาแฟเสร็จก็ไปดอยช้างนะท่านพี่น้องถ้าแวะมาก็ มาร้านกาแฟนี้ชื่อ ชื่อว่า ฮานิโก้
Hani Coffee
ฮาฮานิ Coffee ฮานีลืมไปชื่อแม่เหรอฮานี ชื่อไว้
มันเป็นศัพท์จีนนะคะที่แปลว่า
แปลว่าอย่าง
อาข่า
อ๋อแปลว่าอาคาฮานี่แปลว่าอาคาอ๋อเพิ่งรู้เนี่ย นี่ลูกหลานอาคาทั้งนั้นนะพวกนี้นะสุดยอดอ่า ฮานี่ ฮานี่ นะแปลว่าอาคา นะเอาละครับเชิญชวนนะครับพี่น้องทุกท่านนะมา ที่นี่นะ เช้าเช้าเปิดตัวเปิดกี่โมงลูก แปดโมงตรงนะขึ้นมากินกาแฟที่นี่แล้วกลับ กลับในเมืองเลยก็ง่ายๆนะแป๊บเดียวนะครับใกล้ที่สุดแล้วนะครับร้านกาแฟอร่อยและสวย ใกล้ที่สุดแล้วนะครับเอาละครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ